it in all CM Stage Cheese t and Tosh เวที่แห่งการเรียนรู้ทั้งสาระและความบันเทิงมากมาย Learn your way เลือกเรียนในแบบที่คุณชอบ CM Stage Teach t e a c e and Tosh Hi, we are the Language Institute Chiang Mai University, as known as LICMU. We're located within Chiang Mai University main campus. LICMU is a learning center for developing skills and proficiency in using foreign languages for student and personal, both public and private sector. We provide a wide range of courses for students of all ages, from kids to adults. Our class is mainly taught by native speakers and focuses on creating student-centered classroom. LICMU provides many foreign language training programs, not just English, but also Asian languages as well, such as Chinese, Japanese, and Korean. We also have European languages as well, such as French, Spanish, German, and Dutch. Come enjoy our foreign language training programs. Let's improve your language skills. I c m you where the language begins and connect you globally. The Volcano ร้านขนมปังนมสดสไตล์ญี่ปุ่นต้นตำรับร้านแห่งความอร่อยและความสนุก Pocket Cheese Toast ขนมปังชีสยืดในตำนานที่ชั้น1ศูนย์อควาเรียมศูนย์การค้าเซ็นทรัลพาซ่าเชียงใหม่แอร์พอร์ต เอเมริกันสปอร์ตแวร์แบรนด์ดังที่สายสปอร์ตแฟชั่นต้องห้ามพลาดเปิดให้บริการแล้ววันนี้ที่ชั้น2ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซาเชียงใหม่แอ์พอร์ต CM Stage c h e and Tosh and Tosh เวทีแห่งการเรียนรู้ทั้งสาระและความบันเทิงมากมาย Learn your way เลือกเรียนในแบบที่คุณชอบ CM Stage and t a c h t n s t e a c h and Talk เวทีแห่งการเรียนรู้ทั้งสาระและความบันเทิงมากมาย Learn your way เลือกเรียนในแบบที่คุณชอบที่ CM State Teach and Talk กลับมาพบกับ Teacher Ashley อีกแล้วนะคะในรายการ CM State Teach and Talk วันนี้ใน EP 3ค่ะ เราจะมาเรียนคำศัพท์ในหมวด type of shoes ก็คือประเภทของรองเท้าค่ะเรามาดูกันที่คำศัพท์คันแรกกันเลย What is this? What is this? Very good. This is a pair of sport shoes. Sport shoes หรือเราสามารถเรียกได้ว่า Trainers t r a i n e r s Train ers. Train ers. แปลเป็นไทยได้ว่ารองเท้ากีฬาค่ะ What is this? What is this? Very good. This is a pair of running shoes. Running shoes ก็คือรองเท้าวิ่งนั่นเองค่ะวิ่งไปวิ่งไป What is this? อันนี้คืออะไรเก่งมากมากค่ะ This is a pair of hiking boots. Hiking boots ก็คือรองเท้าเดินป่าค่ะ What is this? What is this? อันนี้คืออะไร Very good. This is a pair o sneakers sneakers ก็คือรองเท้าผ้าใบค่ะ what is this สิ่งนี้คืออะไร very good this is a pair of high heels high heels ก็คือรองเท้าส้นสูงค่ะ what is this สิ่งนี้คืออะไร very good this is a pair of weight shoes weight shoes ก็คือรองเท้าส้นเตารีดค่ะ what is this สิ่งนี้คืออะไร very good this is a pair of ankle boots ankle boots ก็คือรองเทา้าบูทสั้นค่ะ what is this? สิ่งนี้คืออะไร? very good. this is a pair of oxford shoes. oxford shoes. go wrong house oxford hat. what is this? สิ่งนี้คืออะไร? huarai. very good. this is a pair of loafers. Loafers. Go <coughs> What is this? สิ่งนี้คืออะไร? <coughs> Very good. This is a pair of sandals. Sandals. ก็คือรองเท้าแตะค่ะ. <coughs> ha. What is this? สิ่งนี้คืออะไร Very good This is a pair of flip flops Flip flops ก็คือรองเท้าแตะหูขี้ค่ะมันเป็นอย่างนี้ What is this สิ่งนี้คืออะไร Very good This is a slippers slippers ก็คือรองเท้าแตะใส่ในบ้านคะ่ะเป็นยังไงกันบ้างคะ่ะน้องๆทุกคนวันนี้เราเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับรองเท้าไปหลายคำเลยเนาะอย่าลืมนะคะติดตามรายการ Cmstate Teach and Talk ของเรา EP หน้าจะเป็นอะไรเรามาติดตามชมกันดูนะ อย่าลืมนะคะเรียนภาษานึกถึงสถาบันภาษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะเรามีคอร์สสอนภาษาที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นภาษาเกาหลีและภาษายูโรเปียนอื่นๆอีกมากมายเลยถ้าสนใจติดต่อได้เลยที่ช่องทางติดต่อข้างล่างนี้นะเรามีทั้ง Facebook Instagram เบอร์โทรแล้วก็อีเมลเว็บไซต์ติดต่อเข้ามาได้เลยและอย่าลืมค่ะพิเศษสุดๆนะคะ สำหรับคนที่ดูรายการของเราในวันนี้ที่ช่อง Cm State Teach and Talk ของเราสามารถไปแจ้งเจ้าหนะ้าที่ที่สถาบันภาษาว่าเฮ้ยเราดูรายการนี้เราอยากเรียนภาษาพี่ๆเขาจะลดให้เลย10%ถ้าน้องๆสมัครเรียนคอร์ส p r i v a t e นะคะคอร์สส่วนตัวจับกลุ่มมาเลย2คนนะมาเรียนด้วยกันนะอย่าลืมติดต่อกันที่สถาบันภาษานี้นะคะรับส่วนลดไปเลย10%ถ้าแจ้งว่ามาจากรายการ Cm State Teach and Talk นะ ในเอพิโซดหน้าเราจะมาเรียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษในหมวดอะไรอย่าลืมติดตามพวกเรานะคะในรายการ C s n s T Teach and Talk วันนี้ทีเชอร์แอชลี่ขอลาไปก่อนนะคะบายบาย Underground Surf Skate Park สนามเซิร์ฟสเกตในร่มกับบรรยากาศ Underground นีออนไลน์ Online, สุดคูลของชาวเชียงใหม่ณลานจอดรถใต้เชียงใหม่ฮอล์ พบกันเร็วๆนี้ CM Stage Teach t e c h and Tosh The Stage ให้คุณทีชและทอชสำหรับคนไม่ห่วงกักอยากแชร์ความรู้หรือสราระดีๆส่งเรื่องราวของคุณมาได้ที่ Line ID scentral_airport Underscore หรือสอบถามเพิ่มเติมโทร053 999 199ต่อ1313 13. CM Stage Tish and Tosh. I'm taking all the bullshit. I'm trying to take it all in, but I still feel dumb.